มีคนพูดกันเยอะมากค่ะว่าแหวนเพชรสีเหลืองที่คุณบิวกิ้นซื้อให้คุณพีพีเนี่ยเป็นเพชรน้ำหนัก 30 กะรัตซึ่งขออนุญาตเล่าในมุมของฟ้านะคะ ในฐานะที่อยู่ในวงการจิวเวลรี่มากว่า 8 ปี ถ้าพิจารณาตามสัดส่วนที่เห็นในภาพนะคะ ฟ้าต้องขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าความจริงเนี่ยน้ำหนักเพชร 30 กะรัตเนี่ยน่าจะไม่ถึงค่ะ เพราะว่าอะไรนั้น เพราะว่าหนึ่งก็คือขนาดเมื่อเทียบกับข้อนิ้วเนี่ยเพชรจะดูใหญ่เกินจริงค่ะแต่ถ้ายังอยู่ในระดับที่สามารถสวมใส่ใช้งานได้นะคะ แบบไม่หลุดเฟรมเนาะไม่เต็มครึ่งข้อนิ้วเนี่ยหากเป็น 30 กะรัตจริงนะคะ ขนาดก็จะใหญ่ล้นล้นนิ้วมาหน่อยนะเกือบเต็มนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพชรถ้าน้ำหนักระดับนั้นนะคะ มักจะอยู่ใน collector stone หรือว่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งว่าจะมีหน้ากว้างประมาณ 22 ถึง 25มิลลิเมตรขึ้นไปนะคะฟ้าเทียบให้ดูง่ายๆค่ะ แบบนี้ค่ะแหวนเพชร 30 กะรัตกับแหวนเพชรที่หนักประมาณ 6 กะรัตนะคะ ขนาดค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ จากที่เห็นในรูปเนาะฟ้าประเมินจากประสบการณ์นะคะว่าแหวนวงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 4-7 กะรัตนะคะ รูปทรงเพชรอาจจะเป็น princess cut ก็เป็นได้ จะเป็น cushion cut ก็เป็นได้ค่ะ แต่ที่ชัดที่สุดนะคะก็คือสีของเพชรซึ่งออกโทนไปทางเหลืองแฟนซีฟ้าเชื่อนะคะว่าน่าจะเป็น yellow diamond แต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเป็นระดับ light intense หรือว่า vivid ถ้าเป็น fancy intense หรือว่า fancy vivid นะคะ ราคาก็ประมาณคร่าวๆอยู่ที่ 5 กะรัตนะคะ ราคาประมาณ 2-4 ล้านบาทค่ะ แต่ถ้า 7 กะรัตนะคะราคาก็จะอยู่ประมาณ 3.5 ถึง 6 ล้านบาทค่ะ แน่นอนค่ะว่าทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงการประมาณการเบื้องต้นนะคะ ราคาจริงก็จะอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ ทั้งระดับสีความสะอาดรูปทรง แล้วก็ใบ cer นะคะ ไม่ว่าจะเป็น GIA หรือว่าเป็น HRD นะคะ เพราะว่าแค่สเปคต่างกันเล็กน้อยนะคะ ราคาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้มากแล้วค่ะ ทุกท่านคิดยังไงกับแหวนเพชรสีเหลืองของคุณพีพีคะ